แค่ขึ้นรถมาวัดพระธรรมกายก็เจอหลวงพ่อแล้ว <laughs> อะไรมันจะยากขนาดนั้นเนี่ย ตอนนั้นยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ พออยู่วัดนานเข้านานเข้า ได้ยินได้ฟัง เรื่องราวของหมู่คณะ จึงค่อยๆเข้าใจว่าอ๋อ คือหมู่คณะของเราเนี่ยนะ เรียกว่าวงบุญพิเศษ วงบุญพิเศษ เคยได้ยินใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นบุคคลที่จะมาอยู่ในวงบุญเนี่ยนะ ต้องเป็นบุคคลพิเศษนี่ คือท่านต้องคัด ฟังอีกทีเนาะ ท่านต้องคัดนะ ใครจะ เข้ามาอยู่ในวงบุญเนี่ยต้องคัดนะ คัดว่ามีบารมีขนาดไหน ถ้าเห็นว่าบารมี พอที่จะอยู่ในวงบุญพิเศษได้ ท่านก็จะไปตามนะ ไปเชิญมาเข้าวงบุญ ต้องคัดนะ แล้วก็มุ่งเป้าที่ไปที่พระบรมโพธิสัตว์เลย เอ๊ะ ลึกไปไหมเนี่ย พูดลึกไหม ลึก ลึกไปเปล่าเนี่ย
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม